วัสดีครับวันนี้อยู่ช่องลองทำดูนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง เบ็ดตกปลานะครับ เราสั่งมาจากออนไลน์นะครับ หลังจากเราไม่ได้ หยิบเบ็ดตกปลาใช้เบ็ดตกปลามาเลยประมาณ20 ปีนะครับ ตอนนี้เราก็ เห็นพื้นที่เล็กๆในหมู่บ้านนะครับ ก็เลยอยากจะหาเบ็ดไปลองตกดูนะครับ ก็เลยจัดสั่งซื้อเบ็ดตกปลา รุ่นนี้มาในราคาประมาณไม่เกิน500 บาทนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะได้ก็มี1คันเบ็ดตกปลานะครับเป็นคัน2ท่อน ยาว180 เซนติเมตร แล้วก็ เราจะเปิดให้ดูนะครับ คันสีแดง2ท่อนนะครับ แล้วก็มี ที่รัดเบ็ดตกปลานะครับ เอาไว้ รัดเวลาเดินทาง โอเค ตามนี้ มีเบ็ดแล้วก็ต้องมีรอกตกปลานะครับ รอกตัวนี้จะเป็น คัน รอกแบบหยดน้ำนะครับ หมุนด้านขวานะครับแต่ยังไม่ใส่สายนะครับ ยังไม่ใส่ สายเอ็นตกปลา แล้วก็มีสายเอ็นตกปลา เป็น สาย PE นะครับ ยี่ห้อ FRRTC เป็นสายเบอร์ 2 นะครับ ความยาวเขาให้มา100 เมตร แล้วก็ในอุปกรณ์นี้เขาให้มาอย่างนี้เลยนะครับ ให้มาในกล่อง อุปกรณ์ก็จะมี เหยียบล้อมนะครับ รูปปลา แล้วก็ เหยียบล้อมรูปกบหนึ่งตัว กบหนึ่งตัว แล้วก็ เหยียบล้อมเป็นกบอีกหนึ่งตัวแต่ตัวนี้เป็นหางนะครับ แล้วก็มี ชุดเบ็ดนะครับ ชุดเบ็ดพร้อมลูกปัดอีก น่าจะหลายอันนะครับ น่าจะประมาณ10นะครับ เบ็ดกับลูกหมุนนะครับ เบ็ดน่าจะเบอร์ ไม่ได้ตกปลานานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกิ๊บ เอาไว้ ทำยังไงนะ กิ๊บเอาไว้ล็อกกับเบ็ด มีเบ็ดไว้ประมาณนี้ เป็นเงี่ยงแหลม มีชุดเบ็ด เดี๋ยวเราค่อยไปหาดูวิธีใน YouTube นะครับ ว่าจะมัดยังไง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใคร ถูกใจก็กดไลค์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ